สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่ช้างว่างพี่ช้างสวัสดีค่ะหน่อยค่ะรู้ผมเสริมมาก พี่ช้างได้อะไรมาให้น้องหมูคะ
กล้วยค่ะ
กล้วยเป็นต้นเลยเหรอคะอ๋อกล้วยเป็นต้นเลยเหรอคะอ๋อกล้วยสับ
กล้วยบด
กล้วยบดเหรอ
กล้วยบด
โอเคไปดูกันค่ะ
ต้นกล้วยช่วยลดต้นทุน วันนี้พี่ช้างเลิกงานช้ามากๆแต่ก็ยังใจดีมาช่วยให้อาหารน้องหมูค่ะทุกคนไปกันค่ะ
พี่ช้างใจดีมากค่ะจะมาให้ อาหารน้องหมูด้วย
วันนี้บรรยากาศดีมากๆเลย
ไหนแดงไหมเนี่ย ไม่ก่อนค่ะให้กล้วยสับไปก่อน เดี๋ยววันไหนที่เราไม่ได้ สับกล้วยนะคะเราค่อยตักไหนแดงให้
ทุกครั้งก่อนให้อาหารน้องหมูนะคะน้องหมูร้องเสียงดังมากๆปีนคอกแบบนี้ไปเลยค่ะหิวสุดๆ เราใช้ต้นกล้วยกับอาหารผงเหมือนเดิมค่ะต้นกล้วย4จานและอาหารผง4จานนะคะต่อหมู4ตัวไปกันเลยจ้า เสร็จแล้วให้คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ การสับต้นกล้วยหรือการบดต้นกล้วยใน1สัปดาห์เราจะสับหรือบด3ครั้งต่อ1สัปดาห์ค่ะถ้าเราสับไว้เยอะเกินหรือ สัปดาห์ละ1ครั้งนะคะจะทำให้ต้นกล้วยไม่สดนั่นเอง เมื่อตักต้นกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เติมอาหารผงไปได้เลยจ้า ย้ำว่า1ต่อ1นะคะต้นกล้วย1จานนะคะอาหารผงก็จะเป็น1จาน ลองนำอาหารผง1จานกับต้นกล้วย1จานไปชั่งกิโลดูนะคะได้เกือบ1กิโลจากทุกคนเสร็จแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้เลย ในกะละมังที่เราผสมนะคะมีต้นกล้วย4จานและอาหารผง4จานจ้า เวลาที่ตักให้น้องหมูนะคะก็จะได้ตัวละ2จานจ้าไปกัน ในส่วนของตัวนี้นะคะเป็นแม่ที่กำลังให้นมลูกอยู่นะคะเราก็จะให้อาหารเป็น2เท่าจ้า
อีก4วันนะคะจะหย่านมแล้ว หมูดำ แล้วก็หมูน้อยด้วย อาหารเม็ดนะคะ เพราะว่าเราฝึกให้เขากินอาหารเม็ดได้วันที่3แล้วค่ะ มีตัวหนึ่งนอนนะคะ นึกว่าตายโห
น้องตาย
นอนนิ่งมากเดี๋ยวเราเพิ่มอาหารผงให้แม่หมูที่ กำลังให้นมลูกอยู่นะคะ
ให้นม
ให้ครบมื้อละ 1.5 กิโล หรือวันหนึ่ง3 กิโลค่ะ แล้วก็อย่าลืมใส่น้ำสะอาดลงไปด้วยนะคะ น้องหมูจะได้กินได้ง่าย เติมน้ำทุกตัวเลยค่ะพี่ชม หลังจากที่เราให้อาหาร แม่หมูแล้วก็ลูกหมูเสร็จแล้วนะคะ ก็ จัดการค่ะระบบตักน้ำแบบอัตโนมือค่ะ พี่ช้างเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยเลยสักนิดใช่ไหมคะ น่าจะต้องตักอีกสักประมาณ50ถังค่ะ <laughs> หยอกกันหยอกกับไก่
หยอกไก่
พี่ช้างก็ไปตักน้ำต่อ
สรุปการให้อาหารลดต้นทุนนะคะ ใช้กล้วยสับ 1 จานต่ออาหารผง 1 จานค่ะ ให้หมู 1 ตัว สูตรนี้นะคะเราใช้สำหรับการเลี้ยงแม่พันธุ์หมูค่ะ ตอนนี้ขอตัวไปช่วยพี่ช้างตักน้ำก่อนจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย